สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมพี่แบงค์ยังซ่านะครับ
ค่ะ วันนี้หนูเอารถมาแต่งให้ลูกค้า
ใช่แจกลูกค้านะครับ
จ้ะอันนี้ยืนยันเลยมาทำกับพี่แบงค์
พี่แบงค์ยางซ่าแน่นอนครับลำนี้หล่อเลยครับเป็นขีดแดงนะครับแล้วก็ยาง2427โหลด13สำหรับลูกค้าแบงค์ยางซ่าทุกท่านนะครับที่ผ่านเซลล์นะครับคนสวยมานี่นะครับจะมีเซลล์ก้อยคนสวยจะมีสติ๊กเกอร์การันตี
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก้อย <laughs> ค่ะ
ถ้ารถลูกค้ามันเตี้ยไปสูงไปท้ายไม่หมอบไม่ถูกใจวัยรุ่น
ค่ะ
ให้ลูกค้ากลับมาหาผมเองเลย
ค่ะ
ฟรีตลอดยุคการใช้งาน
ฟรีตลอด
ปรับแต่งฟรีขอให้บอกผ่านเซลล์ก้อยคนสวยมาเดี๋ยวพี่แบงค์จัดให้เลยนะครับเพราะคันนี้มันผ่านมือพี่แบงค์ไปแล้ว
ค่ะ ยินดี ค่ะ อ่า
คือบางคนเนี่ยมันยังมีนั้นไม่ถูกใจอาจจะสูงไปต่ำไปนะครับพี่แบงค์จัดให้ฟรีนะครับการันตีเลยมาได้เลย
เออ ค่ะ การันตียืนยันนะคะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจออกรถนะคะสำหรับคันอื่นติดต่อก็ได้เลยค่ะ
จ้า ครับผม จ้า
ค่ะอย่าลืม
ฝากด้วยชั่วโมงนี้โปรแรงเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะต้องอีซูก้อยโปรแรงเท่านั้น
จ้าสุดยอด
ค่ะ บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
นี่นะคะ ติดตั้งที่ร้านแบงค์นะเสร็จแล้วนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ ISUZU ก้อยโปรแรงค่ะนี่เลยเห็นไหมสไลด์มาแล้วเนี่ยนะคะ ไปส่งคุณพัชรีนะคะนี่เลย ปลายทางที่ใดที่หนึ่งของประเทศไทยนะขึ้นไปแล้วค่ะแค่คันหลังนะคันหน้าไม่ใช่นะนี่ค่ะ ขึ้นสไลด์เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราเอาบินนี้ไปให้เขากันนะคะเป็นเติมน้ำมันไปให้ด้วยนะคะมูลค่า500 บาทนั่นเองค่ะ เลยดูนี่ค่ะ นี่นะคะจะขึ้นสไลด์คันนี้นะ สวยนะคะหล่อมากบอกเลยว่าหล่อมาก
สวัสดีครับ ผมสุทธิพงษ์ทองราช ทำงานอาชีพพนักงานบริษัท ออกรถกับเซลก้อย ISUZU แสงมงคลโรจนะ บริการดีมีไฟแนนซ์ส่งถึงที่ มีบริการ ส่งรถถึงหน้าบ้าน รอรับรถได้เลยครับ